กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าใหญ่เขียวชอุ่ม มีกระรอกน้อยตัวหนึ่งชื่อกระปุก กระปุกเป็นกระรอกที่ซุกซนและชอบกินลูกโอ๊กเป็นชีวิตจิตใจ วันหนึ่ง ขณะที่กระปุกกำลังวิ่งเล่นไปมาอยู่บนกิ่งไม้ มันเหลือบไปเห็นลูกโอ๊กเม็ดหนึ่งที่เปล่งประกายสีทองอร่ามอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ กระปุกไม่เคยเห็นลูกโอ๊กที่สวยงามขนาดนี้มาก่อน มันจึงรีบกระโดดลงไปเก็บทันที ทันทีที่กระปุกแตะลูกโอ๊กวิเศษ ลูกโอ๊กก็ส่องแสงจ้า แล้วมีเสียงเล็กๆ ดังขึ้นมาว่า สวัสดีจ้ะกระรอกน้อย ฉันคือลูกโอ๊กวิเศษ ฉันจะมอบความปรารถนาให้เจ้าหนึ่งข้อ กระปุกตื่นเต้นมาก มันคิดในใจว่า ความปรารถนาหนึ่งข้อเหรอ ถ้าขอให้มีลูกโอ๊กกินเยอะๆก็คงดี มันจึงตอบลูกโอ๊กไปว่า ฉันอยากมีลูกโอ๊กเป็นกองใหญ่ ๆ เลย ขอให้มีพอสำหรับกินไปทั้งปีเลยได้ไหม ทันใดนั้นเองก็มีลูกโอ๊กจำนวนมหาศาลตกลงมาจากท้องฟ้า ลูกโอ๊กบางส่วนทับตัวกระปุกจนเกือบมิด บางส่วนตกลงไปในรังของมันจนแน่นไปหมด กระปุกมีความสุขมาก มันนั่งกินลูกโอ๊กอย่างเอร็ดอร่อย แต่พอผ่านไปหนึ่งวัน สองวัน และสามวัน กระปุกก็เริ่มเบื่อที่จะกินแต่ลูกโอ๊กอย่างเดียว ยิ่งไปกว่านั้น ลูกโอ๊กจำนวนมหาศาลก็เริ่มส่งกลิ่นเหม็นและขึ้นราทำให้บ้านของกระปุกสกปรกไปหมด เพื่อนๆกระรอกตัวอื่นๆก็ไม่กล้าเข้ามาหา เพราะกลิ่นเหม็นเหล่านั้นทำให้กระปุกต้องอยู่ตัวคนเดียวอย่างเหงาๆ กระปุกเริ่มคิดได้ว่า ความปรารถนาของมันนั้นไม่ได้ทำให้มันมีความสุขอย่างแท้จริง มันจึงตัดสินใจวิ่งไปหาลูกโอ๊กวิเศษ ที่มันเผลอทำตกไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ มันก้มหน้าอย่างรู้สึกผิดแล้วพูดว่า ลูกโอ๊กวิเศษ ฉันขอโทษที่ฉันเห็นแก่ตัว ฉันขอความปรารถนาใหม่ได้ไหม ลูกโอ๊กวิเศษเปล่งประกายแล้วตอบว่า ได้สิจ๊ะกระปุก เจ้าได้เรียนรู้แล้วใช่ไหม ว่าความปรารถนาที่แท้จริงคืออะไร กระปุกพยักหน้าแล้วตอบว่า ฉันไม่ได้อยากได้ลูกโอ๊กอีกแล้ว ฉันแค่อยากได้เพื่อนของฉันกลับคืนมา และอยากให้บ้านของฉันกลับมาสะอาดเหมือนเดิม ทันทีที่กระปุกพูดจบ ลูกโอ๊กที่เน่าเสียทั้งหมดก็หายไปในพริบตา และบ้านของกระปุกก็กลับมาสะอาดเหมือนเดิม ไม่นาน เพื่อนๆของกระปุกก็วิ่งกลับมาหากระปุกอีกครั้ง พวกเขาร่วมกันเก็บลูกโอ๊กที่ยังดีอยู่ แล้วนำไปแบ่งปันให้เพื่อนสัตว์ตัวอื่นในป่า ตั้งแต่นั้นมา กระปุกก็ไม่ได้เห็นแก่ตัวอีกเลย มันเรียนรู้ว่าการมีเพื่อนและความสุขร่วมกับผู้อื่น นั้นมีค่ามากกว่าการมีของมากมาย แต่ต้องอยู่คนเดียว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การแบ่งปันและความสุขที่ได้จากเพื่อนนั้น มีค่ามากกว่าการมีของทุกอย่างเป็นของตัวเอง